สวัสดีครับ พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจ FC หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ และก็ศิลปินทุกทุกท่านนะครับ FC ศิลปินทุกท่านนะครับ ในสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ และก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ครับ ในคลิปนี้นะครับก็ขอนำพี่น้อง FC นะครับ เข้ามากับบรรยากาศนะครับ ในช่วงค่ำๆดึกๆนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง สอหนุ่มทะเบียนนะครับ JO1 นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็สิเป็นคลิปที่เว้าถึงนะครับ ความรู้สึกของทางหนุ่มสอเองนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ช่วงนี้ก็ 22 นาฬิกาเมื่อกี้นะครับ 22 นาฬิกาก็นะครับ ไปเบิ่งนะครับในช่องของตัวเองนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ก็ปรากฏว่าเรามาถึงจุดนี้วันนี้นะครับ เป็นวันที่ก้าวผ่านอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็ดีใจครับ พอได้ไปเจอกับยอดนะครับ ผู้ติดตามครบ 2,000 ผู้ติดตามนะครับ 2,000 คน 2,000 ซับ อันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพลังนะครับ FC จากทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC บอสโจ FC หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่คอยซัพพอร์ตสนับสนุนนะครับ ในการทำช่อง YouTube ในเทื่อนี้นะครับ ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์นะครับ ครั้งแรกนะครับ ในการที่ทำโซเชียลเรียนรู้ ซึ่งตัวผมเองนะครับ ไม่เคยมีประสบการณ์นะครับ ทางด้านนี้ หลังจากที่ได้เข้าไปเรียนรู้นะครับ โซเชียลกับทางบอสโจในวันที่ 3 สิงหาที่ผ่านมา ก็ใช้เวลานะครับ เริ่มลงคลิปแรกในวันที่ 4 สิงหา จนมาถึงมื้อนี้นะครับ 21 วันนะครับ 21 วันพอดีกับ 2,000 ผู้ติดตามนะครับ ซึ่งขึ้นเมื่อช่วงเวลา 22 นาฬิกานะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ มิตรรักแฟนเพลง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจ FC หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่ช่วยซัพพอร์ตทีมงาน JO1 เรานะครับ ที่เข้ามามีส่วนร่วมกับครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เข้ามาเรียนรู้โซเชียลกับทางบอสโจนะครับ แล้วก็ทางทีมงาน JO1 เนี่ยก็สิได้คอยซัพพอร์ตข่าวๆนะครับ นำข่าวนำข่าว หรือว่ามีเหตุการณ์หรือมีเรื่องราวที่ เข้ามาเกี่ยวกับทางวงนะครับ ทางทีมงาน JO1 เฮา หรือว่าทางช่องของหนุ่มสอเองเนี่ย ก็สิได้เป็นนะครับ ถือว่ามีข่าวดีก็สิเป็นกระบอกเสียงประชาสัมพันธ์ให้นะครับ มีในส่วนข่าวที่บ่ดีก็สิคอยเบิ่งคอยแยงนะครับ คอยขจัดปัดเป่านะครับ คอยอยู่เคียงข้างนะครับ กับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับ ทางกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ ซึ่งนะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มจากผมเองนี่ครับ ก็เริ่มจากศูนย์นะครับ ในการทำนะครับ เริ่มจากศูนย์ผู้ติดตามนะครับ ได้รับโอกาสจากบอสโจนะครับ ที่ได้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับโซเชียล หลังจากนั้นก็ได้ลงพื้นที่ครับ เข้าไปได้ฝึกทำคลิป แล้วก็ถ่ายบรรยากาศการถ่ายทำสาวน้อยเดอะซีรีส์ นั่นคือบรรยากาศที่เป็นประสบการณ์นะครับ นอกจากที่เฮามีงานทำ มีงานประจำนะครับ มีงานประจำ แล้วก็มีช่องทางที่บอสโจได้ให้โอกาสได้ทุกคนหลากหลายสาขาอาชีพนะครับ ได้เข้ามาเรียนรู้เพื่อจะเป็นช่องทางหนึ่งนะครับ ที่จะในการที่จะพัฒนาเจ้าของ หรือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะหาวิธีเสริมนะครับ ในการเสริมทำรายได้ หรือว่าเป็นช่องทางที่ตัวเองชอบนะครับ อันนั้นก็เป็นอนาคตเนาะครับเนาะ อนาคตในการต่อยอดนะครับ อันนี้ก็มาถึงจุดนี้ก็ดีใจครับ ดีใจ อันนี้เป็นดีใจมากๆนะครับ มากๆ มาเนี่ย ผ่านมาจุดนี้ได้ แล้วก็ตั้งแต่ประทับใจตั้งแต่วันที่เข้าไปหาบอสที่โดมนะครับ ตั้งแต่ 1 วัน 1,000 คนติดตามนะครับ อันนี้ก็โดยที่วันนั้นนะครับ ก็เข้าไปบอสก็ดูแลนะครับ ดูแลทุกคนนะครับ ทุกคนที่เข้าไปเรียนรู้กับทางบอสนะครับ เพิ่นคอยประคับประคองนะครับ ทุกคน เพราะว่าในการทำ YouTube มันก็มีหลักเกณฑ์เนาะครับเนาะ มีหลักเกณฑ์ทั้งเกณฑ์ผู้ติดตาม แล้วก็เกณฑ์การสะสมชั่วโมงนะครับ ต่อจากนี้ไปก็ขึ้นอยู่กับเฮานะครับ ความขยันหรือว่าทิศทางในการสร้างทำคอนเทนต์นะครับ ในการเก็บชั่วโมง เพราะว่าวันนั้นก็ผ่านรอบแรกก็ 1,000 ผู้ติดตามมาได้ก็ โอ้ พลังนะครับ มื้อนั้นก็แสดงถึงพลังศรัทธา พลัง FC สาวน้อยนะครับ แล้วก็ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่นะครับ เข้ามาคอมเมนต์ มาเชียร์ มาดันในแต่ละคลิปนะครับ ในการทำคลิปทำข่าวนะครับ ถ้าหากว่า FC นะครับ มีคำแนะนำ สิบอกแนะนำนะครับ หรือเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์นะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับเด้อ แต่ละคลิปในท้ายคลิปนะครับ ก็เราจะพัฒนาปรับปรุงนะครับ ให้ดีที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นความรู้สึกที่แบบ โอ้ นะครับ ถือว่าหายเหนื่อยครับ หายเหนื่อย จั่งใดก็ฝากครับ ฝากติดตามนะครับ ฝากติดตาม เคียงข้างเป็นกำลังใจกันต่อๆ ไปนะครับ ช่องน้อยๆ นะครับ ให้ก้าวย่างไปในทางนะครับ โซเชียลนะครับ จะได้เติบโตไปข้างหน้า พรุ่งนี้นะครับ วันที่ 22 สิงหาคมนะครับ เรามีนัดกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ กาฬสินธุ์ช่วงเวลา 15 นาฬิกานะครับ พ่อโจอุ๋งอิ๋งก็จะได้เข้ามากราบขอพรหลวงปู่ศิลานะครับ จากนั้นนะครับ EP 2 นะครับ สาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับ สาวน้อยเดอะซีรีส์ EP 2 ตอน 2 เวลา 18 นาฬิกา ก็จะลงทางช่องยูทูบสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพิ่นว่างัวแม่ไข่เพิ่นหาย เพิ่นเสียว่าซั่นครับ งัวแม่ไข่เสียว่าซั่นว่านะครับ งัวแม่ไข่แดงเพิ่นเสีย เพิ่นไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน อันนี้ก็ลงใน ตต. มีผู้เขาเบิ่งเขาติดตามก็น่าจะหลักล้านแล้วครับ นี่นะครับ พรุ่งนี้เรามีนัดกัน ส่วนนัดที่ 3 ก็คือในช่วงเย็นมีมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงในช่วงเย็น ถ้าผู้ใดบ่สะดวกมาที่ร้านจงเจริญนะครับ ที่ตลาดโรงสี อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ก็ทักเข้าไปได้นะครับ มีกลุ่มปิดนะครับ ทักเข้าไปได้ที่สาวน้อยแฟนเพจนะครับ บัตรราคา 109 บาท 109 บาทนะครับ ก็เข้าไปทักจองกลุ่มปิดได้นะครับ ฝากติดตามนะครับ ฝากติดตามสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็นำความรู้สึกและก็เป็นบรรยากาศที่ประทับใจนะครับ เอามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังในค่ำคืนนี้ครับ จั่งใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ ขอทุกคนโชคดีมีชัย สุผู้สุคนครับ ขอบคุณครับ